เชียงใหม่ก็ไม่ได้หวานค่ะเชียงใหม่ไปทำบุญค่ะไปทำบุญแล้วมีเวลาเหลือก็เลยหาที่ไป
เป็นทริปสองคนปะคะ
ไม่ค่ะไม่ใช่
แต่ทำไม
มีเพื่อนใหม่ไปด้วยมีพี่ที่ดูแลไปด้วย
ไม่มี
แต่ไม่มี
โพสเอง
ที่จริงมีอีกนะมีอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนใหม่ลงเยอะกว่าใหม่อีกเพื่อนลงแบบ ลงจนใหม่บอกว่าเออหยุดลงก่อนนะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
อย่างภาพที่แบบเอาออกมาภาพคู่ค่อนข้างหวานอะไรอย่างเงี้ยตัวเราเอง อารมณ์ไหนโพสท่าไหนยังไงคะ
อ๋อตามแคปชั่นเลยค่ะ
หลายหลายคนเชียร์หลายหลายคนฟินอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่เชียร์กันนะคะ
จริงๆเรียกแฟนได้หรือยังคะจากภาพ
ค่ะ ก็คงตอบเหมือนเดิมอะค่ะก็ยังเหมือนเดิมใช่ก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อย
แต่ถ้าโพสอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะดูฟินๆอย่างเงี้ยใครเป็นคนคิดครับแล้วแบบว่ามาที่หน้าผากอะไรอย่างนี้
ๆตามแคปชั่นเลยค่ะใช่บอกว่าแบบเหมือนแบบ
เออ
เหมือนเพื่อนบอกว่าแบบขอแบบโปสเตอร์หนังอะไรเงี้ยใช่แล้วก็ไปกันเองอะไรเงี้ย
ช่วงนี้เราสังเกตคู่ตัวเองไหมว่าเราลงภาพหวานไอ้ยภาพคู่กันแบบว่าบ่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงก็ไม่ได้สังเกตอะไรค่ะเหมือนแบบว่า ถ้าอยากลงก็ลงอะไรเงี้ยค่ะใช่
ใครเป็นคนดึงมือใครไปถ่ายรูปคะจับหน้าผาก
<laughs> ละเอียดมากเลย <laughs> ค่ะก็ตามนั้นเลยค่ะตามนั้นในรูปอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ตามภาพเนาะ ได้คุยกับพี่เต๋อว่าไงบ้างคะเรื่องการพัฒนาความสัมพันธ์ของเราอะไรของคู่เรา
ก็เหมือนก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะก็ดีเหมือนกันก็เหมือนไม่ได้รีบร้อนอะไรกันทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ
คือไม่อยากใช้คำจำกัดความว่าแฟนมันกลัว อะไรยังไงไหมคะ
ที่จริงก็ไม่ได้อยากจำกัดอะไรค่ะคือตอนนี้เป็นอย่างนี้ก็ดีมากๆอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง
แต่เพื่อนๆก็บอกว่าให้ grand opening ไปเลยอะไรอย่างงี้เรียกแฟนไปเลย
ค่ะ
ในคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยได้เห็นใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเขินไหมคะเวลาโดน
Grand ดีไหม
ค่ะ
grand opening ดีไหม
ค่ะ
ค่ะนี่คือ grand opening เลยใช่ไหม
ค่ะนี่คือ grand
ค่ะนี่เดี๋ยวก่อนละกันค่ะเดี๋ยวก่อนละกัน
อ๋อ
จริงๆใหม่เขินไหมคะเวลาแบบเพื่อนๆดาราเขามาแซวทุกครั้งที่ลงรูปคู่อะไรอย่างเงี้ย
เออเข้ามาแซวอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงก็ไม่ ก็เหมือนเพื่อนแกล้งอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็จะ แกล้งแกล้งเราก็จะรู้เพื่อนเราแกล้งอะไรเงี้ย
ก่อนจะลงอะไรเงี้ยต้องมีการปรึกษากันทั้งคู่ไหมครับว่าอยากจะลงภาพนี้เดี๋ยวเธอลงภาพนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ที่จริงก็ เหมือนเราก็ตามใจตัวเองนะคะว่าเราอยากจะลงหรืออะไรเงี้ยเพราะ ไม่รู้สิก็อาจจะไม่ค่อยได้ลงบ่อยอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ลุงเต๋อชินยังครับที่เพื่อนๆเราก็เข้าไปแซวเขาด้วยแล้วเพื่อนๆเขาก็เข้ามาแซวเราด้วยอะไรเงี้ย
สนุกดีค่ะสนุกดีเราก็ไปแซวเขาเหมือนกัน
อืมยังมีลงอีกไหมครับหรือว่าภาพหมดแล้ว
ข้ามหมดแล้วค่ะ
ยังมีอีกเยอะไหม
เออ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะเดี๋ยววันนี้ลงรูปงานวันนี้ก่อนดีกว่าค่ะกลับมาทำงานกลับมาทำงาน
อ่า จะมีทริปไปแบบอย่างนี้กันอีกไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่มีทริปไปไหนเลยค่ะใช่แต่ต้องดูก่อนเผื่อไปทำบุญอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เหมือนอย่างช่วงหลังมีโอกาสได้เจอกับพี่เต๋อมากขึ้นนะคะ
คือใหม่กับพี่เต๋องานจะแบบ ค่อนข้างยุ่งอะไรเงี้ยค่ะ ถ้าสมมติจะว่างก็ โหว่างน้อยมากที่จะได้เจอกันอะไรเงี้ย
แต่ว่าก็
ช่วงนี้เนี่ย
ภาพ หวานๆออกมา
ถ้านานๆทีจะมีคิวว่างตรงกันอะไรเงี้ยค่ะ ช่วยไปล็อกคิวพี่เต๋อให้หน่อยได้ไหม <laughs> งานเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้ก็ยังแบบต่างคนต่างทำงานเหมือนกันไหมครับถ้าเกิดนานๆทีก็จะเจอกันอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ค่ะ เพราะว่าใหม่ถ่ายละครเรื่องหนึ่งด้วยอะค่ะอืม
ไออีกเรื่องหนึ่งเนาะที่ พี่หมูประมูลเสื้อพี่เต๋อไปแล้วก็ฝากความคิดถึงถึงเราหลายคนบอกว่าเป็นสัญญาณที่ดี
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
อันนี้น้องใหม่รู้ไหม
หนูเห็นมีคนแท็กมาให้ใหม่เยอะมากเต็มไปหมดเลยค่ะ
เออ ได้ถามพี่เต๋อไหมที่เขาเลี้ยงรุ่นจุฬาอะไรอย่างเงี้ย
ใหม่เห็นคลิปเพราะว่าแฟนคลับส่งเหมือนส่งมาให้ใหม่แท็กมาให้ใหม่เต็มเลยแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะ
ตอนนั้น
คือใหม่กับพี่หมูว่าเจอกันก่อนหน้านี้แบบนานมากแล้วอะค่ะ ใช่เคยร่วมงานเคยเจอกันอยู่แล้วอะ
ก็
ใช่ก็คิดถึงค่ะ
กับข่าวที่บอกว่าก่อนหน้านี้ว่ามันมีปัญหาเกาเหลากันตอนนี้ก็คือเป็นดีกันแล้ว
มันก็สักพักใหญ่แล้วค่ะ เรื่องเวลามันก็ทำอะไรให้มันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ เหมือนพอผู้ใหญ่พูดมาอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
ก่อนหน้านี้คือได้มีโอกาสเคลียร์ใจกันไปแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะใช่ค่ะก่อนหน้านี้ค่ะเคยเรียบร้อยแล้วผู้ใหญ่แบบว่าช่วยเหลือเต็มที่อะไรเงี้ย
แล้วพี่เต๋ได้มีมาเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังไหมครับใหม่หรือว่าหนูเห็นจากคลิปเองหรืออะไร
เหมือนพี่ก็จะพูดว่าแบบว่ามีฝากความคิดถึงมาหมายบอกว่าอ๋อไม่ต้องมาเห็นคลิปแล้ว <laughs> อะไรเงี้ยค่ะใช่
ตอนนี้พี่หมูมีฝากความคิดถึงมาตลอดไหมครับกับตัวพี่เต๋อเอง
ไม่นะคะไม่มีเลยค่ะ ก็จะมีแค่นั้นแหละค่ะที่แฟนคลับแท็กมาให้ใหม่ดู
จะมีโอกาสได้นัดเจอกันหรืออะไรอย่างนี้ไหมครับกับพี่หมูอะไรอย่างเงี้ย
หมายว่าน่าจะมีถ้าเป็นเรื่องงานอะไรเงี้ยค่ะ น่าจะมีโอกาสมากกว่าค่ะ แต่ว่า ไม่รู้สิเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแต่ใหม่ยินดีร่วมงานกับทุกคนอยู่แล้วอะ
แต่หลายคนก็มองว่าแต่เหตุการณ์นั้นพี่เต๋ออาจจะเป็นกาวใจให้กับพี่หมูกับตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ยที่คนเข้าใจผิดในตอนนั้น
อืมค่ะ ก็หลายคนอาจจะแบบ ก็เห็นแบบนั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
มันบอกว่าพี่เต๋อมีส่วนช่วยทำให้เราอย่างนี้บ้างหรือว่าไม่
คือที่จริงแล้วใหม่คุย ใหม่เจอพี่หมูมานานมากแล้ว ใหม่เจอพี่หมูมานานมากๆแล้วค่ะอืม
ก็เคยได้มีโอกาสใส่แบรนด์พี่หมูหลังจากมีปัญหากัน
เคยเจอกันนะคะเคยคุยกัน
เคยใส่แบรนด์
แต่ยังไม่ได้ใส่ค่ะ ใช่